สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้เรียมก็จะมากิน ทะเลผัดเกาหลีจ้ะทุกคน ทะเลผัดซอสโคชูจังจ้ะทุกคนก็จะมี วันนี้จะมีกุ้ง แล้วก็หมึกสาย แล้วก็มีหมึกเป็นตัวตัวน้อยๆนะคะ ทุกคน วันนี้สีสันคือแบบว่านัวมากแบบสีแบบคือซอสเกาหลี ไม่ใช่ซอสเกาหลี ซอสโคชูจังคือจัดเต็มเลยจ้ะ มาจ้ะ มาแซ่บๆกันเลยจ้ะเรียมกับพี่นะคะ ทุกคน ไปลุย พี่มาจากใต้เขาก็เลยอยากกินเรียมก็เลยจัดให้เลยนี่ อันนี้ตัวน้อยๆกินเลยแม่ อืม แสบปากมาก เป็นไง อืม เช็ดชูร่วง เก็บไว้เช็ด อืม แกะค่อยด้วย กระเด็นใส่เสื้อ กุ้งจ้ะ สีแบบว่า ชูชาติ เหนียวไหม
ไม่เนี่ย
เออพูดภาษาใต้ไปเลย คนใต้มาจาก ชุมพรนะคะทุกคนอยากกินก็เลย จัดให้เลยจ้าวันนี้ กุ้งตัวใหญ่ๆเลย ไม่ต้องเน้นผักนะทุกคนวันนี้เพราะมันเป็นมาแนวแบบว่าเกาหลีจ้ะ อืม อืม รสชาติแบบ ซอสโคจูจังนี่น้ำเลือกแบบว่า มีความเผ็ดแบบเยอะๆอะทุกคนอืม อืม อาจจะมีเสียงดังมากนะทุกคนเพราะว่าที่บ้านเขามีงานกันไง แล้วก็เลยแอบมาแอบมากินเลยเออ อืม มันสายจ้ะ น่าจะเหนียวอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะ กินนี้ไม่ต้องห่วงนะเพราะว่า เลอะใช่ไหม ปกติถ้า ประเทศเกาหลีเขาจะใส่ถุงมือกันใช่ปะ เราไม่ต้อง อืม ตัวใหญ่นะแต่พอเล็มต้มแล้วดูพี่แอน หดเหลือๆอืมหดมากเลย
โคตรไง
มันเยอะอยู่นะก็เลย ชวนพี่เขามากินด้วย ญาติมาจากใต้ทุกคนญาติเยอะ มีทุกภาษา <laughs> มันจะเผ็ดเลยนะเพราะว่าลำตัดพริกผงไปแล้ว มันต้องเผ็ดถ้ามันไม่เผ็ดมันจะไม่เอาค่อยอร่อย ดีเหรอ
อืม
ลืมบอกว่าจะใส่เสื้อสีขาว
ไม่ทันละ
เฮ้ยหมึกสายไม่รู้ว่าจะเหนียวไม่เหนียวว่ะ เคี้ยวแบบว่า โคตรง่ายอ่ะ อ่ะ พูดบ้างดิ <laughs> พูดใต้บอกว่าอร่อย พูดเลย
ให้เขาเนาะ
โอ้ยจะอายทำไมล่ะพูดใต้ภาษาภาษาบอกว่าอร่อย อร่อยทุกคน ไม่ <laughs> คนอะไรไม่กล้าพูดเออ บอกว่าอร่อยทุกคนเลย คือแอลเคยมาถ่ายกับเลี้ยงแต่ ปีที่แล้ว ปีนี้มามาหาอีก ภาษาใต้เป็นภาษาอะไรที่น่ารักมาก นะ โอ้ย ตัวนี้ทำไมอันนั้นไม่ค่อยได้จัง ขอโทษค่ะ ขอโทษในมารยาทเสีย เจ็บอ่ะ
กินทั้งอันเลย
ไม่เอาไม่ไหวเคี้ยวไม่ไหว
โอ้มันชูดอ่ะ
อืม หัวอากาศร้อนมากเลย อืม
ไข่จัง
เฮ้ยแต่ตัวนี้กินดีว่ะ
อืม
มันแบบว่า มัน อืม บางตัวก็มีไข่นะลุงไง กินข้าวแล้วใช่ปะ
ใช่ไหม
แต่แบบไม่ได้กิน อืมชอบมากเลยมันแบบว่ามันเคี้ยวง่ายอ่ะ อืม บางตัวก็แกะมาแล้วนะ อืม อืมนะไข่ อิ่มเหมือนกันนะเนาะ
มา
น่าจะล้นกระเพาะแล้วนะ อืม สายเชือก เผ็ดแบบว่า เผ็ดแบบร้อนๆนะ ก็เย็นใช่ไหม <laughs> บอกเถอะ ใส่มาใส่เสื้อสีขาวมากันด้วยทุกคน ลืมไปว่าเป็นซอสโคชูจังอะมันกระเด็น อิ่ม น้ำ ตอนแรกว่ากะว่าจะหมดหมดมามันแน่นๆใช่ไหมทุกคน แน่นมากอ่ะ พอดีพุงสวดพอดีเพราะว่าล้นล้นหลายเลย อิ่มจ้ะทุกคน อิ่มมากเลย เพราะว่าพี่พี่แอนเขากินข้าวมาแล้วด้วย เรียมกับพี่แอนก็อิ่มแล้วนะจ๊ะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้เราสองคนลาไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย